คือมันไม่ได้ feel แบบว่า คือเป็น feel ให้กำลังใจเพื่อน
อ๋อที่มันมีบอก สักอย่าง พักตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ย ดีกว่า
พักตรงนี้ดีกว่า
ลองร้องสิลูกลองร้องดิ
พักตรงนี้ดีกว่า ดีกว่าดีกว่า มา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 
เฮ้ ใช่เหรอ
เอา คาชาด้วย
ใน แววตาทั้งคู่
ไม่ต้องแกล้ง อ๋อ
ทรมานใช่ไหม
ใส่ไว้ใส่ไว้ หายใจไม่ออก พักตรงนี้ดีกว่า
ปากกาหาย
หยุดและพักให้คลายหายเหนื่อย สายลมไว้ โชยเอื่อย เหนื่อยให้คลายได้แรงกลับคืนเหมือนเดิม เพราะทางนั้นไกลอยู่ และไม่รู้ต้องเดินอีกไกลเท่าไหร่ มีเรื่องราวมากมาย ที่ยังคอยให้เราเข้าไป พบเจอ ที่ตรงนี้นั้นมีต้นไม้มีร่มเงาให้นอนสบายพักผ่อน ลมไม่แรงแสงแดดไม่ร้อนมีฟ้าไว้ห่มนอนและรักแท้จริงใจ พักตรงนี้ดีกว่า เหนื่อยมานานกับความสับสนวุ่นวาย นอนเธอนอนให้สบาย ตื่นขึ้นมาแล้วเดินต่อไป ตามทาง ตื่นขึ้นมาแล้วแรงกลับคืนยืนแล้วเดินต่อไป ตามทาง
ตรงไหนไม่มั่นใจบ้างลูก
พวกสัดส่วนครับ หา เหนื่อย
หายเหนื่อย
หายเหนื่อย สายลมไว้โชยเอื่อย เหนื่อยให้คลายได้แรงกลับคืนเหมือนเดิม เพราะทางนั้นไกลอยู่ และไม่รู้ต้องเดินอีกไกลเท่าไหร่ มีเรื่องราวมากมาย ที่ยังคอยให้เราเข้าไป พบเจอ ที่ตรงนี้ ที่ตรงนี้นั้นมีต้นไม้ มีร่มเงาให้นอนสบายพักผ่อน
พักผ่อน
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 พักผ่อน ไม่นอนหนูมาช้าๆลูกพัก
พักผ่อน ลมไม่แรง
นี่
ลมไม่แรงแสงแดดไม่ร้อนมีฟ้าแล้วก็ต่อทำไม
ลมไม่ เดี๋ยว
แดดไม่ร้อนมีฟ้าเอาไว้ห่มนอน
มีฟ้าเอาไว้ห่มนอน
มีฟ้าเอาไว้ห่มนอนและรักแท้จริงใจ ใจ
และรักแท้จริงใจถูกแล้วนะ
ตื่น ครับ พักตรงนี้ดีกว่า เหนื่อยมานานกับความสับสน วุ่นวาย นอนเถอะนอนให้สบาย
ให
ให้ส้บาย
สบาย
ตื่นขึ้นมาแล้วเดินต่อไป ตามทาง ตื่นขึ้นมาแล้วแรงกลับคืนยืนแล้วเดินต่อไป ตามทาง ลมไม่พอ
ร้องถึงไหมเนี่ยมันตึงตึงนะฟังแล้วตึงมากเลยนุก พักตรงนี
คีย์อะไรครั้บ คีย์
B flat
B flat
ถ้าลงมาเป็น A เหรอลูก
พักตรงนี้ดีกว่า หยุดและพักให้คลายหายเหนื่อย สายลมไว้ โชยเอื่อย เหนื่อยให้คลายได้แรงกลับคืนเหมือนเดิม เพราะทางนั้นไกลอยู
เดี๋ยวนะตรงที่สูงสูงมันอยู่ไหนเนี่ย
่
ที่ตรงนี้นั้นมีต้นไม้ ก็ไม่สูงมากเนาะ แต่ทำไมมันฟังตึงมากเลยตอนแรกอะ
พักตรงนี้ดีกว่าเมื่อกี้เอาลมออกมาเยอะเกิน ร้องเหมือนต้นฉบับ
อันนี้เราอาจจะต้องเราคงไม่ร้องแบบนั้นนะลูกใน feel ตอนเล่นนะคะ
ครับ
จะเป็นแบบว่า คือบทเนี้ย Tao เหมือนว่าจะต้องออกจากบ้าน แล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนว่าไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ย ก็ คือแทนที่เพื่อนจะให้กำลังใจเราเราเป็นคนให้กำลังใจเพื่อนแทนไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็เจอกันหรือว่าอะไรเงี้ยทำนองเนี้ย แล้วก็คือมันก็ไม่ได้เป็น feel แบบ
ร้องให้มัน
ต้องอุ่นมาก
พักตรงนี้ดีกว่า หยุดและพักให้คลายหายเหนื่อย สายลมไว้ โชยเอื่อย เหนื่อยให้คลายได้แรงกลับคืนเหมือนเดิม เพราะทางนั้นไกลอยู่ และไม่รู้ต้องเดินอีกไกล เท่าไร
คีนะ
และไม่รู้ต้องเดินอีกไกล เท่า ดีกว่า หยุดและพักให้คลายหายเหนื่อย
หายเหนื่อย
หายเหนื่อย
สูงสุดคือตัวนี้แหละตัว F หยุดและพักให้คลายหายเหนื่อย
สายลมไว้ โชยเอื่อย เหนื่อยให้คลายได้แรงกลับคืนเหมือนเดิม
โอ้ยเพลงนี้เอากดเองได้เลยนะเนี่ยมันมีอยู่แค่นี้เองลูก เนี่ยคอร์ด B flat นี้ใช่ไหมคะ
ครับ เหมือนเดิม ไกลอยู่
ลาลาสิคะ
ลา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 
ลาลา
ลาลา
ตามอีกลูก
ลาลา ลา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  ลาลา
อีก
ลาลา
สูงอีก
ลาลา
ยัง
ลาลา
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 หายเหนื่อย หายเหนื่อย
ลาลา
แล้วก็
ลาลาลา ลาลา ลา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  ลา ลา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  ลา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  ลาลา ลาลาลา ลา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  ที่ตรงนี้ ดีดีลาลาลา
ทีลูก
ลาลาลา ลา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 
ใหม่
ลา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  ลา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 
ลาลาลา
มีต้นไม้ลาลาลา
มี เหมือนร้องว่ามีต้นไม้
มีดารา
ทำไม
ดี ดี นาดาดาดา